สัตว์เอ้ยเดี๋ยวเราควรจะต้องมีป้อมกันแล้ววะ
แต่ไม่มีที่หลบแน่นอนอย่างเงี้ย ยังไงก็แตก
เฮ้ยหลังหินพี่เรารอดแน่นอนน่ะเราต้องดูว่ายานอยู่ตรงไหนเรายืนยืนอีกฝั่งหนึ่งของยานอ่ะมันจะยิงไม่โดนเรา
เนี่ยคีบแตะตัวกูนิดเดียวเนี่ยกูแตกตามคีบเลยนะ
เด้งเป็นขี้
ได้
ไอ้ตัดสามร้อยแปดสิบเมตรไอ้เหี้ยเดินไปอยู่แค่นั้นเอง
เออสุ่มใส่กูเลยอะ คีบเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะตายตาม
ไอ้เหี้ยอันนี้เราจะเน้นไปอยู่บนบนหินไกลๆอีกแล้วเหรอ
เราเรายืนยืนขอบเลยตอนเนี้ย ยืนขอบแล้วก็ปาสุ่มเข้าตรงกลางเลย
ลงหิน กูลงหินเลยแล้วกัน
เดี๋ยวไอตอนตอนนี้อย่าเพิ่งสุ่มนะพี่ตอนเนี้ย
ลงแม่นนะเว้ยลงแม่นนะเว้ยอะไรเนี้ย
ไอตอนนี้ตอนนี้อย่าเพิ่งสุ่มตอนนี้อย่าเพิ่งสุ่มตอนนี้เราเคลียร์ก่อนให้มันมาเยอะๆเราค่อยสุ่มทีเดียวเลย
เฮ้ย ลงหินอย่างเดียวอ่ะเอ้าไอ้เหี้ยลงหินแล้วยังไงต่ออ่ะ
อย่าเพิ่งสุ่มอย่าเพิ่งสุ่มนะพี่นะอย่าเพิ่งสุ่มอย่าเพิ่งสุ่มให้มันมาเยอะๆก่อนเราค่อยสุ่มทีเดียวเลย เอาให้ขาด
มันจะมาเยอะๆเหรอวะ
เออมันจะมาเยอะเรื่อยๆอ่ะเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะ หา area ยืนกันตอนนี้
ที่เลเซอร์ก่อนแล้วกัน
ไอ้เหี้ยมันออกมาแค่นี้เองนะ
phase แรกนะพี่ phase แรกมาเนี่ย phase แรกรอก่อนรอก่อน เตรียมสุ่มเตรียมสุ่มเราจะมากันวันนี้นะบอกเลย
เลเซอร์ก่อน
แจ้งเกิดกันวันนี้แหละ ซุปเปอร์สุ่ม
โอ้ยเรื่อง
เฮ้ยไอ้แมงมุมมาข้างหลังพี่
เรื่องกู
มาน้อยเกินไปนะเดี๋ยวนี้ดิ
กูปาช่วยบอลแล้วกันห้าร้อยเคจีกูไป โอ้ หน้าสั่นไปดิ
เรียกกูยืนอยู่ข้างบนกัน
โอ้อีกที หน้าสั่นไปดิยืนโยกว่ะแต่ทำอะไรไม่
ขาเดี้ยงเลยอ่ะ ไปเริ่มเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัว ของมันก็จะเริ่มขึ้นแล้วพี่ ของมันก็จะมาแล้ว
มีคนสุ่มไหม ให้ห้าร้อยก่อนนะห้าร้อยก่อนนะ
เรียกน้ำย่อยไปก่อน
กูสุ่มฝั่งนู้นก่อน
ฟังอยู่เข้าไปดูแบบนี้
มาเราเริ่มก็สุ่มแล้วใช่ไหมเริ่มความมันมาแล้วใช่ไหม
เออสุ่มแล้วพอถ้าไม่ลงนี่คือเหมือนมันก็จะไม่นี่เหมือนกันว่ะ
สุ่มแล้วนะ
คือสุ่มเสร็จนี่คือไม่มีอะไรเล่นอะทีนี้หมดเลยหมดของ
สุ่มแล้วกูสุ่ม
สุ่มหมดแล้วทีนี้เอ้ยโดนตายก่อนเพื่อนเลย
ตาย
โอ้โหไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเลยสุ่มสุ่มมือพี่
แล้วมันสุ่มอะไรตกกูวะเนี่ย
เละ โอ้โห
มึงดูตกกูดิ
จะหลบหินไหนเนี่ย
มึงเห็นแสงสีชมพูไหม
โอ้โหแตก
โอ้โห
บอกเลยมึงจะหลบหินไหน
โอ้โห
เหี้ยกูตายวะ
เอ้ยโยจิ้มโยจิ้มจิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้โจโยนมา
เราตายช่วยกันพี่
ผมบอกโอ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยบอกกันรอด
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แป๊บเดียวก็ฮะจะหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแป๊บเดียว
สุ่มทีเดียว สุ่มหมดนี่คือเราของเล่นหมดนะทีนี้หมดของเล่นแล้วสุ่ม กูดาวกันทุกคนทีเนี้ย
เออ
เฮ้ยไอ้บอลนี่ ส่งไอ้บอลแม่งใส่กู
โดนอะไรวะ
เฮ้ยอืมเกือบแตก
ลอยเลย
อะไรนี่
เฮ้ยเตาโอ้ยวิ่ง
ปาให้ปาให้
สุ่มแล้วสุ่มแล้วสุ่มแล้ว บังอีก สุ่มอีกสามนาทีรอนยาว
นี่ไม่ลงนาฬิกาไอ้สัตว์
เอาไอ้โจ้ กูว่าอยู่
กูจะไปยิงอาก้า
เสียงอะไรวะโอ้โหกูยิงแล้วหัวแตกไอ้
ไปเกิดเราเหลือเยอะอยู่เราตีเอง เดี๋ยวไว้สุ่มอีกรอบ เฮ้ยแม่งมุมว่ะ หัวแข็ง
อืมไฟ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 
ตัวทีตัวทีใจครับ
เกือบแตกเกือบแตกเกือบแตก เฮ้ยมันยืนนิ่งมันกินมันไม่ตาย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเลยเฮ้ยไอ้โจ้ไอ้
โอ้ยเจ๋ย
ไอ้บอลนี่หว่าไม่ใช่โจ้ ไอ้บอลไอ้บอล
หลุดออกเข้าโซนว่ะ เข้าโซนก่อน เอา
เวลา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 
โอ้โห
เวลา เฮ้ยซูมชุดใหม่มาแล้วเหรอ เฮ้ยโอ้โหยังคูลดาวน์อยู่วะ
มายังเฮ้ยชุดใหม่มายังเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ชุดใหม่อีกวัน เฮ้ยมันจะจะหมดแล้วนี่หว่าจะครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่หว่าโอ้โหกำลัง
ชุดใหญ่
โอ้ยเหี้ย
ไม่ ยังไม่ได้มันเลย
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหมันไอชาไปเอาสุ่มมาสามแบบด้วยว่ะ
ไอ้เหี้ยชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
โยนแล้วเพื่อน
พี่เหมือนกันพี่ชูแล้วชูแล้ว เรียบร้อย
มาเลย มันไม่ ตัวสิบเก้าไม่จำกัดหรอกบอกเลยตอนเนี้ย
ยืนนิ่งกันไว้ ไอ้สุ่มจะมาแล้วพี่นาทีนึงพี่ใจเย็นๆใจเย็น
อ้าวของแข็งมาแล้ว
เอ่อตอนนี้ยาโอ้โหกูเห็นยาตกแล้วไอ้สัตว์
จุดสามเก้า
เท่าไหร่อีกอันหนึ่ง
นี่ไงยา
เออเป็นครบไหมถ้าเก็บอันเนี้ย
ปึ๊บขาดอีกสาม
ไม่ขาดสาม
นี่ไง หนึ่ง อยู่ตามแคมป์จะมีพี่ตามแลบอะ แลบที่ถูกทะลวงไปเมื่อกี้ เฮ้ยต้องลองสุ่มสักหน่อยแล้วมั้งเนี่ย เรามาลองปลาสุ่มพร้อมกันพี่ รอรอรอกูดาว
สุ่มตัวเองเลยเออ
เฮ้ยขาดสองว่ะ
สุ่มอีกแล้วเหรอสุ่มแล้วเปิดไอ้นี่นะเครื่องบินนะ
ระเบิดยาเนี่ยนะ
แล้วครบแล้วครบแล้ว
เฮ้ยไม่เห็นว่ะ
ไว้ก่อนขึ้นนะ
ครบแล้วครบแล้ว
อ๋อโอเคปะ
สุ่มมายังวะ
รอพร้อมกันรอพร้อมกัน
เนี่ยมาแล้วกันหน่อยเฮ้ยสัญญาณตัดอีกโอ้โห
เอาตัดสัญญาเลย
ไอ้สัญญาณตัดไอ้สัญญาณมาพอดีรอสัญญาณแป๊บนึง
เออบอลเอ้ยไอบอลมาแล้วไอ Chaythad อยู่ไหนอะ
นี่อยู่นี่พี่เดี๋ยว
มาขึ้นเลยปะ
เดี๋ยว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  รอทีมงานพี่รอทีมงานรอทีมงาน
อ๋อไอ้ไป
รอทีมงานระเบิดพี่ นับคนนี่พร้อมยัง
ยังไม่มาว่ะ
มันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอมันหมอกอยู่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวสัญญาณตัดอยู่
เออ
ต้องอยู่นี่
ไหนหมอกยังวะ
แป๊บนึงใครจะมาละ จะ
เนี่ยแล้วหมอกอย่างกว้างเลย
เอ้ยมาแล้วเอาเอาเตรียมตรงนี้เตรียมตรงเอาปลาไปตรงตรงนั้นนะพี่ปลาไปทางนั้นนะ มา เอาพี่เอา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  เฮ้ยเดี๋ยว
ไหนเลยไอ้เหี้ยมายัง
ตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็เพลินเดียวนะ
เร็วดิ
ขึ้นเร็วเร็วเร็วพี่ชายเอาไอ้ชายทัดไป
เดี๋ยวไอ้ชายมึง
เฮ้ยเออ
ตายจะตายต
ไอ้ชาย
เออโอ้ยเกือบ เอาตาย
โอ้ยยายมึงไม่ขึ้นเลย เอ้ยยายมึงไม่กันเนี่ย
ช้าผมเพื่อน ช้าผมเพื่อน ไอ้เหี้ยแล้วตายด้วยนะ
เพื่อนบราซิลไอ้เหี้ยกระโดดเข้าไปโดนระเบิดทางออก โอ้ยไม่เข้าไอ้เหี้ยระเบิดทางออกอีก
ไอ้สัส